สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาแล้วกับผมนะครับ บีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้นะนะครับมีหนึ่งคันนะครับคันนี้ Toyota Fortuner นะ สองจุดแปด วี ครับผมปี สองพันสิบแปด นะฮะ รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเป็นรถของบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะได้สีขาวด้วยคันนี้ได้เครื่องตัว สองจุดแปด นะครับรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับแรงๆกันไปเลยพี่แต่เป็นตัวขับสองนะครับผมไม่ใช่ Sigma โฟร์ นะนะครับใครหาเครื่องระดับนี้อยู่นะครับนะฮะลดราคานะครับออกห้างอยู่มาล้านห้าแล้วพี่นะเพชรยนต์ขายอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาไม่แรงเลยพี่คันนี้นะครับไม่ข้าม เก้าแสน นะนะครับได้เป็นสีขาวล้วนด้วยนะครับแม็กสิบแปด นิ้วนะครับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับนะฮะ บี เอฟ Goodrich นะครับปี สองพันยี่สิบสาม พี่ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับนะฮะกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับพี่นะนะครับผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับนะฮะนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลขไมล์เป็นแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับทะเบียนสวยด้วยนะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งห้า นะนะครับตอนนี้ผมถ่ายอยู่โรงช่างนะครับน้องๆกำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับนี่นะฮะเสียงก็จะมีดังเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนะแล้วก็เสียงผมอาจจะตะเบงไปหน่อย นี่นะสภาพเดิมๆพี่นะ สองจุดแปด นะผมตัวสัญลักษณ์ด้านหลังนะครับเหลี่ยมคมสันพี่ดูนะไม่มีบุบไม่มีเล็กยิ้มเลยนะครับผมถ่ายช่วงกลางวันนะครับจะเห็นชัดเจนเลยกระจกเดิมโตต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะน่าจะประมาณหกสิบพี่นะกลางๆนะครับใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะ นี่นะโอ้โหนะฮะสภาพ รอบนอกนะครับภายนอกนะนะครับยังสวยขนาดนี้นะนะครับหลังคงหลังคานะครับเอาไปดูกันหน่อย นี่นะ นะครับ สวยๆพี่ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับทะเบียนภาษีต่อให้เรียบร้อย นะครับผมได้ทั้งสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะครับสำหรับปี สองพันสิบแปด นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะครับมีมาให้นะเป็น แอล อี ดี ห้า เม็ดนะสำหรับตัว Fortuner นะนะครับแล้วก็ตัวข้างล่างเป็นตัวสปอตไลท์นะครับผมนะฮะ รถสวยเลยทีเดียวนะครับสภาพรวมนะผมว่ามี เก้าสิบ up นะฮะคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับนะฮะ โดยทั่วไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัว หนึ่ง จี ดี นะแล้วก็เครื่อง เลขไมล์ขนาดนี้นะครับไม่สามารถทำอะไรเครื่องยนต์ตัวนี้ได้นะนะครับยังใช้ได้อีกยาวๆเลยพี่นะครับสำหรับเครื่องดีเซลนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในกันครับ มาดูรายละเอียดกันต่อนะฮะในส่วนของภายในนะครับผมนะภายในจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็เบาะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะนะครับรถสวยสภาพ ใช้งานได้ปกตินะครับผมคันนี้นะนะครับได้เป็นตัวนี่นะ สองจุดแปด นะผมนะเบาะภายใน สองจุดแปด นะจะเป็นประมาณนี้พี่นะสีน้ำอ่าสีน้ำตาลนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็น soft touch นะนะครับได้สวยๆนะครับนี่ไม่มีขาดด้วยนะฮะกระจกขึ้นลงนะครับออโต้สี่บานเลยนะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านะครับและลำโพง tweeter นะครับมีมาให้แผงประตูด้านหน้านะครับนะฮะไม่มีช้ำพี่นะนี่นะผมพยายาม ใช้เกร็งมือเลยนะครับวันนี้นะไม่ได้เอากล้องมาไม่ได้ไม้กันสั่นมานะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดๆพี่นะครับแต่ดีอย่างหนึ่งนะฮะไม่ได้เอาไม้มาคือมันเข้าใกล้ได้สุดเลยนะครับนะภายนงภายในนะไปได้สุดเลยนะครับนี่สวยๆพี่เม็ดอกเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะครับฟิล์มลามิน่านะนะครับนี่นะฮะแล้วก็เบาะนะครับภายในนะฮะเบาะไม่มีขาดนะพี่นะ นะสภาพสวยๆ นะฮะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมนะฮะตรงนี้สามารถปรับได้หกทิศทางนะครับปรับเลื่อนเบาะเป็นโดไฟฟ้านะครับนะพนักพิงสองแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับนะฮะตรงจุดขึ้นลงต่างๆนะครับนี่นะฮะ scuff plate นะครับเป็นพลาสติกนะพี่นะใส่ลักโตโตต้านะครับไม่มีช้ำนะพี่ดูนะตรงนี้ไม่มีช้ำเลยนะสภาพสวยๆนะครับนี่ฮะแล้วก็ตัวนี่นะ หนึ่งแสนโลนะครับนี่มันจะสึกตรงนี้นิดนึงนะนะครับจะสึกตรงนี้นิดเดียวนะครับสภาพตามเลขไมล์หนึ่งแสนโลนะครับจะจะประมาณนี้แหละนะครับตรงพักแขนตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น soft touch แล้วก็เบาะฝั่งตรงข้ามนะสภาพตึงๆสวยๆเลยพี่นะครับ ใช้งานไม่เยอะนะนะครับ traction control มีมาให้นะครับ auto start stop มีมาให้ eco mode นะครับแล้วก็ตัว power mode นะครับตรงนี้จะเป็นลายไม้นะครับนี่นะฮะ ถ้าผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะมันจะเข้าได้ถึงขนาดนี้เลยพี่นะเข้าชัดๆกันเลยนะครับแล้วก็หลุมใส่แก้วนะครับใส่เยติได้นะมีให้สองหลุมนะฮะหัวเกียร์ออโต้นะครับนี่นะ นะฮะมีสกิดนิดนึงพี่นะมีสกิดนิดนึง หน้าจอนะครับเป็นของ Toyota นะนะครับแล้วก็แอร์เป็นออโต้นะครับนะฮะปรับดิจิตอลนะครับสภาพสวยๆเลยฝั่งนู้นจะเป็น soft touch นะครับ แล้วก็ตรงนี่นะตรงคอนโซลนะครับสะอาดสะอาดเกลี้ยงๆนะนะครับตรงนี้จะเป็น soft touch ด้านบนนะครับมีตรงจุดนะฮะหูเรียกว่าจุดยึดนะครับขึ้นลงนะครับนะฮะมีสองฝั่งซ้ายกับขวาฝั่งนู้นก็มีนะฮะแต่ตรงเสาบีไม่มีนะนะครับแล้วก็นี่นะเพดานนะครับไม่มียันไม่มีคลานะครับเป็นรถบริษัทนะครับส่วนมากจะไม่มีนะสำหรับรถรถบริษัทนะครับผมนะตรงพวงมาลัยตรงนี้เดี๋ยวแก้ไขให้นะพี่นะนะครับตรงพวงมาลัยนะนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กประมาณแอร์แบ็กเจ็ดใบพี่นะครับ cruise control มีมาให้ นะครับ push start นะฮะ สวยมากคันนี้นะครับเดี๋ยวมีจุดบางจุดที่ต้องแก้ไขนะฮะแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเอ่อกระจกมองหลังนะครับเป็นดัดแสงนะครับผมนะเป็นก้านยกนะครับตรงนี้ ม่านบังแดดนะครับนะฮะสามารถ ดูดูกระจกได้ครับมีกระจกให้แล้วก็มีไฟด้วยที่ใส่แว่นนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน่อยนะครับ ไฟจะเป็นสีขาวนะครับนะติดปกตินะฮะแล้วก็ม่านบังแดดฝั่งคนขับนะครับมีกระจกให้มีไฟด้วยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะครับหนึ่ง สอง สาม มาครับมาเดี๋ยวขอปิดประตูก่อน นะฮะ นี่คือหน้าจอนะครับ เลขไมล์ที่ปรากฏนะพี่นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันกว่าโลนะครับ นะฮะ เลขไมล์แท้นะคันนี้นะครับนะสามารถตรวจสอบที่ศูนย์บริการได้นะครับแล้วก็หน้าจอจะขึ้นมาอย่างนี้นะพี่นะ นี่นะฮะ แล้วกดไปตัวแอปพลิเคชันนะครับมีหลายฟังก์ชันให้เลือกนะครับผมนะเป็นจอทัชด้วยนะครับสวยเลยทีเดียวนะคันนี้นะครับนะฮะใครได้นำไปใช้ต่อสามารถ รู้สึกจะเชื่อมต่อในเรื่องของผมมีตัว เอส ดี card ให้นะครับเชื่อมต่อในตัวระบบของโตโยต้าได้นะครับเชื่อมต่อ T-Connect ได้นะครับมี Navigator ให้คันนี้นะสำหรับตัว สองจุดแปด นะครับรถสวยจริงๆนะผมเปิดแอร์ก่อนปุ๊บ อันนี้ปรับแอร์เป็นมือหมุนนะครับผมแล้วก็สามารถปรับออโต้ได้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะเชื่อมต่อเอ่อ power outlet นะครับหนึ่งจุดนะฮะแล้วก็ ด้านล่างมีไหมไม่มีแล้วนะจะอยู่ตรง ด้านในไม่มีนะนะครับจะมีตรงนี้พี่นะครับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวนะผมหาก่อนปกติมันจะมีอยู่นะนะครับมันจะมีอยู่เป็น ยู เอส ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เป็นที่เกะใส่ของนะครับเอกสารต่างๆครบเลยนะครับตรงนี้เป็นช่องรักษาความเย็นนะครับข้างในมีแอร์เป่าอยู่ให้นะนะครับสามารถเก็บพวกกาแฟกระป๋องพวกโค้กกระป๋องอะไรพวกนี้ได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด ครับผมนะแอร์ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในเดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของด้านหลังนะพี่นะนะครับผมขอปิดเครื่องก่อนปุ๊บนะฮะรถครอบครัวต้องดูในส่วนของด้านหลังด้วยนะพี่นะนอกจากคนขับจะนั่งสบายแล้วนะครับนะคน ครอบครัวเราต้องนั่งสบายด้วยนะครับ มาต่อในส่วนของด้านหลังนะครับนี่นะ แผงประตูนะครับ ไม่มีช้ำนะนะครับนะตรวจสอบดูพี่นะครับนี่นะตามสภาพนะสายตาที่เห็นเลย นะฮะ แสงค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างชัดเจนนะนะครับตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัว Fortuner ครับ นะฮะ กระจกนะโตโยต้าครับผมกระจกเดิมโตโยต้านะติดฟิล์มเรียบร้อยตรงนี้กระจกเดิมโตโยต้านะครับ นะแล้วก็ภายในนะครับจุดขึ้นลงต่างๆนะครับพี่ดูนะ ไม่มีช้ำนะนะครับบันไดสวยๆนะนะครับยาวๆเลยพี่นะบันไดพี่ นะไม่มีคดไม่มีงอนะนะแถวสองนะครับเบาะสภาพตึงๆนะนะครับ นะฮะตึงๆเลยใช้งานน้อยมากนะ นี่นะพี่ดูสภาพนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อน ปึ๊บ ด้านบนมีไฟให้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็สามารถปรับเรื่องของตัวแอร์ได้นะครับนี่นะเบาะสวยๆตรงนี้มีที่พักแขนนะครับแล้วก็มีสามารถใส่แก้ววางได้ นี่นะฮะมันก็จะ เลื่อนออกมาอย่างนี้ ครับ โอเคเบาะแถวสองสวยนะครับตรงนี้มีจุดเชื่อมต่อนะที่เป็น สายชาร์จนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นสองร้อยไฟสองร้อยยี่สิบนะครับนะหนึ่งร้อยวัตต์นะนี่นะเป็นเหมือนไฟบ้านเลยพี่ไฟบ้าน นะครับแล้วก็มีจุดห้อยของให้นะฮะ สองจุดฝั่งละตัวนะ นะครับฝั่งละหนึ่งจุดนะครับ ถุงจิงโจ้นะแน่นๆนะครับสวยๆ firm ๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูการเข้าสู่แถวสามกันนะครับนะสามารถปรับตรงนี้ได้นะนะครับหนึ่งจังหวะเลยพี่ปุ๊บ นะฮะขึ้นเลย นะครับก็สามารถเข้าสู่แถวสามนะฮะแถวสามตอนนี้ผมเบาะมันแขวนอยู่นะครับนะไม่ได้เอาลงมานะแต่เบาะอยู่ในสภาพดีแน่นอนนะนะครับการใช้งานแถวสามแน่นอนนะฮะย่อมน้อยกว่าแถวสองนะครับเบาะสภาพดีเลยคันนี้ผมตรวจเช็คแล้วนะนะครับล้อนะครับขนาดสิบแปดนิ้วนะครับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับนะฮะปีสองพันยี่สิบสามพี่ใช้ได้ยาวเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เลขคัสซีนะครับผมอยู่นี้นะครับ นะครับโอเคมาดูต่อกันด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะแล้วก็นะครับสัญลักษณ์ตัว สองจุดแปด นะครับผม นะแล้วก็ตัว Fortuner นะนี่นะไฟท้ายนะครับ นะฮะ เดิมๆพี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะไม่มีรองน้ำด้วยนะครับอ่าดูฝั่งนี้ นะครับเดิมๆนะ นะฮะสวยๆนะกระจกเดิมด้านหลังนะครับโตโยต้านะติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไร้ฝ้าไม่มีขาดด้านบนนะครับนี่นะเป็นสปอยเลอร์นะครับแล้วก็คลิปฉลามนะฮะหลังคาเป็นลอนเลยพี่นะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้วยนะครับคันนี้นะโอเคเดี๋ยวเปิดฝาท้ายกัน ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะพี่นะ นี่นะเปิดแล้วครับผม นะ มามาดูกันต่อนะครับผมจุดขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ผมใช้ดูตลอดนะสำหรับช่องนะนะครับ จุดขึ้นลงนะครับพี่ดูนะไม่มีช้ำนะนะครับปกติเรา ยกของนะครับเนี่ย ถ้าคนที่ใส่ใจนะจะยกข้ามเลยพี่นะฮะแต่ถ้าคนที่ดูแลรถไม่ค่อยดีนะครับนี่ต้องบอกตรงนะบางทีจะลากนะลากแล้วทำให้ตรงนี้เป็นรอยนะครับพวกกระเป๋าเดินทางต่างๆนะครับมันเป็นพลาสติกแข็งนะพอมาเจอพลาสติกแข็งด้วยกันนะครับอะไรที่แข็งกว่ามันก็จะอยู่นะอะไรที่ไม่แข็งที่แข็งที่อ่อนกว่านะครับนะฮะมันก็จะเป็นรอยนะครับแต่นี้ ถือว่าดูแลอย่างดีนะครับเบาะเป็นเบาะแขวนนะครับตัวนี้นะตามสไตล์ของตัว Fortuner ครับพี่นะครับด้านบนตรงนี้มีไฟให้หนึ่งจุดนะฮะสายครอบครัวสายแคมปิ้งนะครับนะฮะคันนี้นะห้ามพลาดเลยพี่นะครับเจ็ดที่นั่งแท้ๆนะสำหรับตัว Fortuner นะครับนะโคมไฟเดิมๆนะพี่นะเป็นตัวสแตนเล่นะครับผม นะฮะรางน้ำนะสวยๆรูปไปไม่มีสากครับผมนะกระบอกโช้คนะฮะโช้คไฟฟ้านะตัวนี้นะครับนะดันได้สุดกระบอกเลยนะครับนี่นะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ น็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับนะนี่ฮะน็อตฝาท้ายนะไม่มีขยับ นะครับแล้วก็มาดูฝั่งขวา นี่นะครับไม่มีขยับพี่นะรางน้ำสวยๆนะฮะโคมไฟสแตนเล่นะนี่นะ Fortuner ต้องเป็นสแตนเล่นะครับผมนะฮะโอเคนะสภาพสวยเลยพี่คันนี้นะครับแล้วก็ตรงพลาสติกด้านหลังนะครับนะฝาท้ายด้านหลังนะนี่นะดูแล้วนะนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยนะ นะครับใช้งาน เอ่อดูแลรักษาดีนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับเนี่ยซีลกาวเต็มทั้งฝาครับสลงสแตมยังอยู่นะ นี่นะ นะรถสวยที่คันนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับอ่ะนะครับมาดูทางฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนะ เบาะนะครับผมนะฮะนี่นะตึงๆนะนะฮะเบาะสวยนะพี่นะนะครับคันนี้เบาะสวยนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับฝั่งนู้นนะครับ สามารถปรับได้หนึ่งจังหวะนะฮะยกขึ้นเลยพี่นะง่ายๆพี่นะครับ มือเดียวยกขึ้นเลยนะครับ ประตูฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะแผงประตูด้านข้างนะครับ ผมนะฮะไม่มีช้ำนะ สภาพเดิมๆครับสัญลักษณ์ตัว Fortuner นะฮะยังอยู่นะครับจุดขึ้นลงต่างๆนะครับ นี่นะบันดงบันไดนะพี่นะนะครับ สวยๆนะฮะมาดูต่อในโซนของด้านหน้านะครับปอดด้านหน้านะพี่นะมียับนิดนึงนะครับ ผมนะตามการใช้งานนะนะครับ มียับนิดนึงตามการใช้งานนะฮะแต่สภาพเบาะสวยครับนะเกินเก้าสิบแน่นอนนะ ได้ด้วยไม่มีขาดนะผมนะฮะแล้วก็นี่นะปรับไฟฟ้าครับหกทิศทางครับผมนะฮะจุดขึ้นลงต่างๆนะครับ ไม่มีช้ำนะสเก็ตเพจโตต้านะครับน็อตไม่มีขยับนี่นะฮะน็อตไม่มีขยับนะนะครับ ประตูฝั่งซ้ายนะฮะด้านหน้านะครับ สภาพเดิมๆเลยพี่นะครับได้สภาพเดิมจริงๆนี่นะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับยางกันเสียงแน่นๆนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คอยู่สวยๆนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับมานะฮะโดยรวมถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะพี่นะ สองจุดแปด วี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูส่วนของเครื่องกันครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะนะครับแล้วก็เปิดไฟด้วยนะครับนะฮะแต่ไฟด้านล่างไม่ได้เปิดนะครับผมนะฮะก็ไฟถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับนะทั้งสองฝั่งเลยนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light ก็ติดด้วยนะนี่นะนะครับห้าเมตรนะพี่นะ แอล อี ดี ต้องมีห้าเมตรนะครับผมนะคันบนหม้อน้ำนะครับเดิมๆพี่นะครับนี่นะต้องมีตัวต่อโค้ดด้วยนะตัว L นะครับสำหรับฝั่งซ้ายนะแล้วก็ไล่มาเลยพี่นะนี่นะนะครับคานต้องเป็นคานจะไม่ต้องมีรอยเอ่อรอยกดของตัวพลาสติกด้านบนรอยยางนะนะครับตรงขอบกระโปรงนะต้องมีอย่างนี้นะพี่นะนะครับถึงจะถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวโค้ดต่อโค้ดตัว R นะครับฝั่งนี้นะนะครับเอ่อด้านหน้าจะมีพลาสติกนะครับปกปิดอยู่นะครับตรงนี้เอ่อจะไม่แตกไม่ร้าวเลยนะนะครับปกติเลยสภาพปกติพี่คันนี้นะครับแก้มขวานะฮะสวยๆเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆพี่นะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับนะครับนี่นะฮะน็อตฝาหน้ามีขยับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสวยๆนี่นะนะครับเอ่อสตรงสแตมยังอยู่นะครับผมนะฮะรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆรูปไปไม่มีสากนะด้านในนะครับนะฮะถือว่าไม่ได้ทำสีมานะสภาพเดิมๆสวยๆเลยพี่ซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับไมล์แสนโลนี่ไหมนะคันนี้นะครับนะฮะน็อตไม่มีขยับ นะฮะภายใน นะฮะเอ่อแบตเตอรี่นะนะครับดีเลย์แผงฟิวส์ครับผมนะกรองโซล่า นะครับแล้วก็ท่อยางต่างๆนะครับนี่สวยๆนะฮะเอาผมให้ดูใบพัดลมหน่อยนะนี่พัดลมอยู่นะนะครับพัดลมด้านในนะพี่นะนี่นะพัดลมหม้อน้ำนะครับอันนี้เป็น น้ำมัน power ครับ นะน้ำมัน power ถังพักน้ำ นะฮะถังพักน้ำ นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ท่อลมต่างๆนะครับไม่มีแตกนะไม่มีรั่ว นะฮะกรองอากาศนะครับ น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ปั๊ม เอ บี เอส นะครับพี่ดูประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับตรงนี้นะนะครับท่อนบนท่อนล่างนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะนะครับแห้งๆเลยห้องเครื่องแห้งๆนะครับล่างด้านล่างจะเป็นเทอร์โบนะนะครับแล้วก็ท่อเสียยาวไปด้านหลังเลยนะครับสภาพสวยจริงอันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับนะฮะห้ามพลาดเลยพี่สำหรับตัว สองจุดแปด นะครับผม แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาไม่แรงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ สำหรับ Toyota Fortuner นะครับคันนี้ สองจุดแปด วี นะปี สองพันสิบแปด ครับผมได้เป็นสีขาวนะครับแหล่งที่มานะครับเป็นรถของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับที่ปลดประจำการมานะครับเลขไมล์เป็นแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับระยะ การเข้าศูนย์ต่างๆนะครับตรงตามระยะเลยนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถสวยหนึ่งรุ่นนะครับที่เข้ามาที่บริษัทพิยนต์นะครับนะฮะสนใจที่จะดูแลต่อนะพี่นะคันนี้ผมว่าคุ้มสุดๆนะครับได้เป็นสีขาวเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะผมนะฮะใช้กันยาวๆเลยพี่สำหรับเครื่องเกียร์โตโยต้านะครับนะไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับมีไว้เก็บ มีไว้ใช้งานที่บ้านนะนะครับผมว่ามีอนาคตอนาคตแน่นอนนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับนะทุกรุ่นนะครับราคา Fortuner ไม่ค่อยตกนะพี่นะนะครับมีอนาคตแน่นอนพี่คันนี้นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะฮะผ่อนก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับโดยประมาณนี้นะครับ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน อ่ะประมาณนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะไม่นะนะครับ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นะประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับนะใครที่หาอยู่นะครับห้ามพลาดเลยเบอร์ผมด้านล่างนะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับแล้วก็ อาชีพต่างๆนะครับที่สามารถออกได้นะครับนะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะสามารถรอผลอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงเลยพี่นะครับมาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับอาชีพอื่นๆนะครับนะฮะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเงื่อนไขเดียวกันหมดนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับส่วนอาชีพอื่นนะค้าขายค้าขายออนไลน์ค้าขายมีหน้าร้านนะครับค้าขายตลาดนัดนะครับนะขอคุยละเอียดก่อนนะพี่นะอาชีพอิสระนะครับรับเหมาต่างๆนะครับเกษตรกรนะหรือว่าทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับขอคุยรายละเอียดก่อนนะครับเบอร์ผมด้านล่างนะนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด หรือในช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับผมมี A น้อยๆนำหน้านะ L E N G สี่สองสาม นะนะครับ แอดกันเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับหากสนใจนะครับสามารถโอนจองได้ที่บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับตามที่ผมขึ้นในนี้นะนะครับมี สอง บัญชีนะ เอส ซี บี กับกสิกรนะครับผมนะฮะก็สามารถโอนจองได้เลยนะครับเอ่อเป็นเบอร์บัญชีของเจ้าของเลยพี่นะเจ้าของเพชรยนต์เลยนะครับทางเจ้าของจะเช็คบัญชีด้วยตัวเองนะครับผม นะฮะปลอดภัยแน่นอนครับนะสำหรับบัญชีนี้นะครับโอเคนะฮะใครสนใจให้ไวนะพี่นะ สองจุดแปด นะครับไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อย แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะในการนำเสนอนะครับอัปเดตนะฮะรถเข้าใหม่ในครั้งต่อไปนะพี่นะนะครับคันนี้ถือว่าสวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับมีไว้มีอนาคตแน่นอนพี่นะครับคันนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับช่องบีมรถครอบครัวนะครับนะฮะโอเค วันนี้วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ